สวัสดีค่ะ ยินดีสู่การดูดวงนะคะ ลองมาดูกันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงของเขาหรือไม่ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ขอดูตัวคุณก่อน อุ้ย High Priestess ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเอาไงดี กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชักเริ่มจะไม่เข้าใจแล้ว มึนงง ฉันอยู่ในสถานะไหนนี้ มีใครช่วยตอบได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วยังไงต่อ เห็นไหม น่าจะเห็นนะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า อืม ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาให้ความชัดเจนกับเราสักนิดนึงนะ มันจะทำให้คุณมั่นใจ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น คือคุณก็ชิลๆของคุณไปอะเนอะ บางครั้งก็ใช้เซนส์เองแบบว่า เฮ้ย เขาคงไม่ได้สนใจเราหรอก ถ้าเขาสนใจเขาก็ต้องให้ความชัดเจนเราแหละ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะให้เองอะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขา เขามีคนเก่าของเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าเขามีในเรื่องราวของคนเก่าของเขาก็กลับไปเถอะ อย่าเข้ามาเลย ฉันไม่อยากยุ่งด้วย กับคนมีพันธะ <laughs> สิบเหรียญ แต่คุณมีความรู้สึกว่าเขาอะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วรู้สึกเออดีนะ ผูกพัน เหมือนกับเป็นเพื่อนพี่น้อง เหมือนคนในครอบครัว เหมือนหมาสุดที่รักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีความนึกถึงกันบ้างบางครั้งบางคราว แต่ตัวเขาอะเขาเป็น The Magician นะ นั่นแสดงว่าเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ชอบวางแผน วางแผนในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่เหมือนมนุษย์มนาคนอื่น ในความหมายคือ คนอื่นก็จะรู้สึกยังไงก็พูดก็คิด ก็แค่นั้นจบ อันนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นจะเป็นแบบนี้ ถ้าแบบนี้จะเป็นแบบนั้น แล้วถ้าไม่ทำแบบนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น เออ เขามีสมมติฐานเยอะ แต่ถ้าเรื่องเวลาทำงานเขาจะตรงไปตรงมาเลยนะ เอ้ย งานตัวนี้มันต้องแบบนี้เลย การวางกลยุทธ์งานนี่ มันจะต้องมีในเรื่องราวของ strategy อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็แอบนึกถึงคุณด้วย เวลาทำงาน ทำไมอะ ทำไมจะต้องนึกถึงอะ นึกถึงว่า อืม คุณก็ดูดีไม่เลวนะ น่าจะทำอาหารเป็น หรือไม่ก็เป็นแม่ศรีเรือนได้ ทำงานนอกบ้านก็น่าจะได้ ดูแลคนในครอบครัวก็ท่าจะดี แล้วยังไงต่อสิ แต่เขาอะยังไม่หลุดจากในเรื่องราวความเสียใจเมื่อในอดีต เมื่อในอดีต ในอดีตเขาอะเจออะไรมาเยอะ เจ็บมาเยอะ กลัว กลัวว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดหรือมันไม่ดี จะต้องเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน เจ็บซ้ำซากหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ก็ได้แต่คิดว่า อืม มันคงจะไม่ประสบความสำเร็จแน่ ก็ได้แค่คิดแบบนี้แหละ ก็จะอยู่แบบเนี้ย แล้ว แล้ว โอ๊ย ทำไมเขารู้สึกผูกพันกับคุณอย่างเงี้ย The Lover ถ้าคุณมองว่าคนคนนี้เขาชอบคุณหรือเปล่า เขาชอบคุณนะ คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่ความชอบของเขาอ่ะ มันได้แต่เป็นแค่เพียงความคิด มันไม่ใช่เป็นการกระทำ คิดวนคิดเวียนคิดอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไม่รู้จะคิดให้ได้อะไร แต่พอเวลาพูดคุยกันกับคุณ เขาก็คุยเหมือนกับปกติทั่วไปคนรู้จัก ก็เป็นเพียงแค่คนรู้จัก ยังไม่ได้อินขนาดนั้น รู้จักกันไม่มากซะด้วย ก็คุยกันได้ กี่ครั้งก็คุยได้ ยังไม่ได้ลงลึกเลย แต่ใจอ่ะไปแล้ว <laughs> แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าตอนที่คุณเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย หรือการพูดการคุยครั้งเนี้ย มันอาจจะยังไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ แต่มันมีในเรื่องราวของความผูกพันเล็กๆนิดนึงว่า เออมันดีว่ะ การที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาอะ ทำให้เขาอะเริ่มรู้สึกว่าตัวของเขาอะมีคุณค่ามากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเขาอาจจะไม่เคย ไม่เคยได้รับคำชม หรือแม้กระทั่งกำลังใจดีๆ มีแต่การถูกกระทำ จำจี้จำชัย อยากได้นู้น อยากได้นี้ ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้เธอไม่ดี เธอไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนรักที่ดีได้ เธอจะต้องทำให้ดีกว่านี้ เนี่ย นั่งคิดแล้วก็ทบทวนว่าสิ่งที่เขาได้ยินมา สิ่งที่เขาเคยได้สัมผัสมานั้นน่ะ มันจริงใช่ไหม หรือว่าเขาดีอยู่แล้ว เพียงแต่บุคคลคนนั้นน่ะ อาจจะไม่เพียงพอสำหรับในเรื่องราวของวัตถุต่างๆ หรือสิ่งที่เขากระทำ เขาอยากได้มากกว่านั้น แล้วเขาก็มองด้วยว่า ทำไมเขาถึงรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ เอาออกจากหัวไม่ได้เลย บางครั้งเกลียดตัวเองว่ะ ต้องมานั่งนึกถึงคุณเรื่อยๆ คิดถึงทำไม ไม่ได้เป็นอะไรกัน ถามตัวเอง <laughs> แล้วเวลานั้นก็ทำให้เขาอ่ะมีแรงขับเคลื่อนในการทำงานด้วยนะ เมื่อเขานึกถึงคุณอ่ะ เขาก็นึกถึงความสุขสนุกสนาน นึกถึงว่าการที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาอ่ะ ทำให้เขาอ่ะได้เริ่มมองเห็นตัวเองว่าเก่ง หนังหน้าดี พูดจาดี เขาแอบคิดอะไรอีก เขาแอบคิดตอนกลางคืนว่า เอ๊ะ หรือว่า คุณต้องแอบคิดอะไรกับเขาแน่ๆเลย หรือเขาคิดเองคนเดียว ขอดูหน่อย ไม่ไม่ไม่ เขามองว่าคุณอะ ไม่น่าจะเป็นคนที่เปิดใจให้กับใครได้ง่ายๆ เพราะคุณก็แลเป็นแบบ ทรงเลือกเหมือนกันนะ ถ้าไม่ถูกใจเนี่ย อย่าได้เข้ามาเลย เข้ามาเดี๋ยวตีหน้าแตก อย่างนี้เลย และทีนี้พอคุณเข้ามา เอ้ย พอเขาเข้ามาเสร็จ คุณก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีนะ เขาเป็นคนเอาจริงเอาจังในการทำงานดีอะ แล้วก็ขยันถูกอกถูกใจมากเลย คุณก็ชอบคนยาก แต่คุณชอบคนที่เอาจริงเอาจังในการทำงาน แต่ชอบคนที่สม่ำเสมอมากกว่า คนไหนที่เข้ามาเป็นแบบมามาหายหายไม่สม่ำเสมออะ คุณโคตรเกลียดเลย เพราะคุณมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันเป็นในลักษณะแบบโปรโมชั่น พอเดี๋ยวเวลาพอหมดโปรนะ เดี๋ยวก็ หาย เหมือนกับเล่นกับความรู้สึก ไม่เอา ไม่อยากได้แบบนั้น แล้วด้วยตัวของเขาอะ เขายิ่งเป็น The Emperor นะ ยิ่ง วางตัวเป็นแบบ ผู้บริหารระดับสูง เพราะฉะนั้น คุณก็เลยยิ่งคิดใหญ่ โอ้ย ฉันควรออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่าวะ เพื่อมาประสบความสำเร็จกับชีวิตของตัวเอง จะได้ไม่ต้องเป็นแบบ วกวน คิดไปคิดมาเสียเวลาชีวิตว่ะ เอ๊ะ แล้วพอคิดได้อย่างนั้น เป็นไงอีก เฮ้ย แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะเว้ย เขาเข้ามาเขาก็ทำให้เรามีความสุข เขาก็ทำให้เราอ่ะรู้จักการแต่งตัวมากขึ้น อยากสวย <laughs> อยากหล่อมากขึ้น นั่นเท่ากับเขาเข้ามาแล้วมันทำให้เราดีขึ้น เพราะฉะนั้น ก็จงไปต่อนั่นแหละ พอคุณไปต่อเสร็จคุณก็เออมีความสุขแบบรักตัวเองโคตรๆ แต่คุณก็ยังไม่รู้อยู่ดีแหละ ว่าเขาอ่ะรู้สึกยังไงกับคุณ เออ คุณก็ปล่อยให้มันมึนงงอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะคุณมองว่า ยิ่งถ้าเราไปอยากได้ความสัมพันธ์ ยิ่งอยากรู้ ยิ่งเครียด เราปล่อยชิล เราไม่เครียดดีกว่า ถ้าเขาจะใช่มันก็คงจะแสดงออกเองอะไร ถ้ามันไม่ใช่ก็เขาไม่ทำนั่นแหละ เหมือนกัน อืม ทีนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งเขาบ้าง ฝั่งเขาเป็นไง เฮ้ย Judgment การรอคอยถึงจุดสิ้นสุด เขาแอบคิดด้วยว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานมาก รักงานสุดๆ คล้ายๆกับเขาอะ แต่ของคุณคือดูดี พอคุณบ้างานเสร็จ คุณมีมุมรีแลกซ์ คือหมายความว่า ก็ยังชิลเอาท์ไปเที่ยวนู่น ไปเที่ยวนี่ ซื้อของเดินทาง เก็บเกี่ยวความสุขตลอดทาง ไม่เหมือนกับเขาบ้างานแล้วก็บ้าอยู่อย่างนั้นเนี่ย เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย แบบดีว่ะ การที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาอะ ทำให้เขาได้เห็นมุมมองอะไรมากมายในชีวิต มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิตมากๆเลย แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะกับสถานงสถานะจะให้ก็ให้ไม่ให้ก็แล้วแต่ แต่ฉันก็จะชอบเธอแบบนั้นแหละ เพราะเธอน่ารัก <laughs> แต่บางครั้งก็แอบมาคิดกับตัวเองเหมือนกันว่า แล้วอย่างนี้อ่ะ มันจะเป็นอะไรต่อไปได้วะ มันจะกลายเป็นคนคุยอย่างเงี้ยไปตลอดชาติเลยเหรอ แล้วเราจะเสียเวลาเกินไปป่ะ ถ้าเกิดเราตัดช้อยตัดตัวเลือกออก เออ เพื่อคุยกับเขาคนเดียวอะ แต่คุณพอคิดได้ ไม่ตัดช้อยไม่ตัดตัวเลือกก็คุยมันทั้งหมดเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าคุยแบบรักตัวเองให้มาก เอาสมุดมา ปากกามา เอามาทำไมวะ <laughs> เขียนมาตรฐาน ว่าอยากได้คนแบบไหน ฉันจะให้ตามเนี้ย ข้อหนึ่งถึงข้อไหนก็ว่าไป ถ้าหลุดจากตรงเนี้ยไม่ใช่ และฉันจะไม่มีคำว่าถูกทุกข้อนะ ฉันจะไม่ช่วยให้คะแนนสงสารอะไรใดๆเลย เหมือนเลือกได้ แล้วเพื่อนก็บอกว่า เฮ้ย แต่คนนี้น่าสนใจนะเว้ย หน่วยก้านดี แลว่าเพื่อนช่วยสืบส่องว่าประวัติเขาไม่เลวนะ ตัวเลือกเขาเยอะนะ และเขาก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาตลอดเวลา ไม่เลวเลย สเปคเนี้ยสูงมาก มึงไหวปะเนี่ย เออ ส่วนตัวคุณ คุณก็รู้สึกว่า ไหว ยังไหว ไม่ไหวต้องบอกไหว ฉันจะต้องเข้าสู่เส้นชัยให้ได้ ไม่ว่าเส้นชัยของฉันนั้นจะเป็นการที่ได้คบกับเขาหรือได้รู้ความรู้สึกของเขาว่าเขามีใจหรือไม่ หรือการสู่เส้นชัยในการประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเอง ฉันก็ยอม ฉันไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วนี่ ทำไมฉันจะต้องเครียดด้วยล่ะ ก็ในเมื่อฉันก็มีดีปะ เออ แล้วส่วนตัวเขา เขาก็ยังคงชิลเอาท์ของเขาอะ เขามีในเรื่องราวของบางอย่างที่ปิดซ่อนเอาไว้ ก็อย่างที่บอกกันแหละ ว่าเขาอะมีปัญหาในเรื่องหัวใจ หัวใจบอบช้ำเมื่อในอดีต จนมาถึงทุกวันนี้อาจจะยังไม่ได้รับการซ่อมแซมที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะเขาเอาเวลาหันมาหาเงินมากขึ้น เขารู้ว่าคุณน่ะมีใจให้กับเขา และเขาก็รู้ว่าใจของคุณน่ะมันมีค่ามากๆ ก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ทำไมอ่ะ แต่ด้วยตัวของเขาเนี่ยงานมันเยอะเหลือเกิน เขาไม่มีเวลาในการทำงานในความสัมพันธ์หรืออะไรหรอก เขารู้อันเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญเลยแหละ กับการที่จะมีความสัมพันธ์ใช่ไหม ถ้าไม่มีเวลา คุณนั่นแหละผิด เข้ามาในช่วงจังหวะที่เขาไม่พร้อม <laughs> โทษคุณอีก แต่คุณก็มองว่าทำไมล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันปรับกันได้ ฉันก็ไม่ได้ว่าต้องการเวลาทั้งหมดของเธอนี่ แค่อยู่กันในชีวิตแบบนี้มันก็มีความสุขดีแล้ว เออ ก็ไม่ได้อะไรนะ เขาเป็นบ้าอะไร และเขาก็มองว่าแต่มันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะ ไปตลอด เพราะหัวสมองของเขาอะไม่ ไม่ได้รับการพัฒนาในเรื่องราวของความรัก เขาไม่รู้หรอกว่าขั้นตอนที่หนึ่ง ข้อที่สอง และข้อที่สาม ที่จะต้องทำในเรื่องความรักมันคืออะไร เขารู้อยู่ว่าเขาจะต้องวิ่ง วิ่งให้ทันเข้างานตอกบัตร <laughs> แล้วไงต่อ แล้ว เขาจะต้องรับออเดอร์งานให้มาก เขาจะต้องมีเงินเยอะๆ ส่วนในเรื่องข้อความการตอบกลับของเขาที่มีต่อคุณน่ะเหรอ ว่างก็ตอบนะ ไม่ว่างก็ไม่รู้จะทำยังไง และเขาก็ปล่อยชิลอย่างนั้นเลยนะ รักอิสระอยู่ รักอิสระ แล้วจะเป็นอะไรกันได้วันเนี้ย อ่านมาจะหมดอยู่แล้วเนี่ย คุณจะได้เป็นตัวจริงของเขาไหมอะ ในอนาคต เฮ้ย อะไรเนี่ย Page of Cup เฮ้ย เริ่มมีลุ้นแล้วนะ ถึงแม้ว่ามันเป็นแค่เพียงเพจเองนะ แต่คุณเป็นเพจ เป็นแก้วที่เขาดึงขึ้นมาในบรรดาเจ็ดแก้วแล้วนะ จะเลอไง เขาจะจบกับทุกตัวเลือก เพื่ออะไร ไพ่สี่ไม้ เขาจะเลือกคุณน่ะ นี่ไง เขาจะเลือกคุณ อันนี้เขาตัดออก ใช่หรือไม่ ตอนนี้ ก็ยังอยู่ในวังวนเดิมๆว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีวะ ขยาย สรุป ทำค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีจากเขาอะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ เพราะมันเป็นเรื่องอนาคต คุณจะได้เป็นใครอะ โอ้เขาจะหลุด หลุดจากวังวนของความไม่มั่นใจ ไปสู่ในเรื่องราวใหม่ๆ พวกเนี้ย delete ออก นี่ไง เขาจะ กล้ามากขึ้น ในวันที่ตัวเขาเทียบเคียงคุณได้ คุณและเขาอาจจะแตกต่างกันมาก พอเขาเทียบเคียงคุณได้ปุ๊บ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่า มองถึงอนาคตการไกล อยากที่จะมีครอบครัว คุณจะได้เป็นความรักที่จะได้รับการพัฒนาจากเขา สามเหรียญคือการพัฒนา แต่ตอนนี้ใจของคุณอ่ะ มันเจ็บ เจ็บแบบ นิดนิดน่ะ เบื่อเว้ย มีความรักกี่ครั้ง ทำไมมันจะต้องมีอุปสรรคเยอะ ไม่รักคนมีเจ้าของก็อยู่ๆคนอื่นก็มาเป็นเจ้าของของของเรา หรือไม่ก็ไปชอบคนที่เขา ไม่ได้รู้สึกกับเรา แล้วทำไมกับคนที่รู้สึกเราถึงไม่รู้สึกวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คุณก็ อยู่ได้ดีนะ คุณอยู่แบบรู้คุณค่าแบบสุดๆ ว่า ใครไม่เห็นค่าใครไม่รัก ฉันก็แค่เอาใจกลับมาปะ อยู่ไปก็เปล่าประโยชน์ ไปวาดรูปดีกว่า ไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นั่นแหละ มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เขาอ่ะจะต้องกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขามองว่าไม่ได้แล้ว เขาต้องการความสัมพันธ์ครั้งนี้ เนี่ยไพ่สิบถ้วยก็มา คุณจะได้เป็นคนในใจของเขานะ และได้สานต่อกันเป็นครอบครัวด้วยแหละ คุณจะได้เป็นตัวจริงนั่นแหละ แต่กว่าจะได้เป็นตัวจริงอ่ะ เขาจะต้องผ่านการฮิลตัวเองอย่าง อย่างหนัก แล้วคุณก็จะต้องอดทนกับคนคนนี้อีกสักพักหนึ่ง มันจะเป็นอารมณ์กลับไปกลับมาแบบนี้ก่อนนะ อืม อย่าเพิ่งไปตั้งดาบเขาล่ะ ถ้าตั้งดาบคนคนนี้ไปเลยนะ คือเขาไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วด้วย ถ้าเขาไม่ได้รับแรงสนับสนุนหรือกำลังใจที่คุณอาจจะส่งผ่านด้วยความรู้สึกอย่างเงี้ย คนคนนี้ เขายังไม่ได้มีความมั่นคงทางด้านจิตใจขนาดนั้น ยังมีความอ่อนไหวแล้วก็อ่อนแออยู่ จะต้องช่วยเขาก่อน ให้เขาได้มั่นใจว่า เราก็มีความจริงใจแล้วก็จริงจังนั่นแหละ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็เป็นตัวของตัวเราเนี่ยแหละ เรารู้สึกแบบไหน เราก็ทำแบบนั้นเลย เขาจะเชื่อไม่เชื่อมันเป็นธุระของเขา มันเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา คุณจะต้องทำตัวเองให้พร้อม เยอะๆ เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีสำหรับตัวเราเอง ไม่ต้องไปลดตัวเองเพื่อใคร ไม่ต้องไปลดตัวเองเพื่อเขา เพื่อให้ได้เสมอกันไว ไม่จำเป็น มันเป็นการ ตัดทอนคุณสมบัติที่ดีของตัวเอง แล้วมันก็จะได้คนที่มักง่ายเข้ามา อืม เนี่ย ตัวเขาก็คิดเหมือนกันว่าเขาอ่ะจะต้องทำตัวเองอ่ะขึ้นมา เขาจะลุยต่อแหละ ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เพราะว่าคุณอ่ะ มาทำให้เขาอ่ะ ได้รับรู้ว่า ชีวิตคนเราอ่ะ มันจะต้องดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้ เพื่อให้ได้สิ่งที่ได้มา ไม่ใช่ว่าพอล้ม พอไม่สมหวัง ก็ หมดท่าทุกอย่าง ไม่คิดอะไรแล้วอย่างเงี้ย แม้กระทั่งการดูดวงหรืออะไรอ่ะ บอกว่าดีอ่ะ แต่ถ้าตัวเราเองไม่ทำอ่ะ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก มันก็จะมีแต่วันที่เสื่อมถอย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายความคิด หนังหน้า และแม้กระทั่งหนังหัว <laughs> ทำให้มันดี คิดให้มันไกลอ่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไพ่แนะนำว่ารักไปเถอะ ไม่ได้มีความผิดอะไรอ่ะ บางครั้งเขาก็สับสนด้วยความรู้สึกที่เขาเคยเจ็บปวดมาเยอะอะนะ ก็ต้องเข้าใจเขา เดี๋ยวเขาจะตระหนักรู้ แล้วเขาก็จะตื่นรู้ได้ว่าใครที่เขาควรไปต่อ ใครที่เขาควรเลือก แต่จริงๆในใจเขารู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าคือคุณ เขามั่นใจ ถ้วยถ้วยเนี้ยก็คือคุณ อือฮึ นี่ไง Justice ตัดสินใจ มาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ คนที่เขาจะเริ่มต้นด้วยก็คือคุณ คุณที่เป็นเนื้อคู่กับเขาอ่ะ หลายภพหลายชาติมาแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งได้พบได้เจอนี่แหละ มันมีเรื่องบุญเรื่องกรรม เรื่องความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะต้องผ่านกันไป เดี๋ยวเราเอาไพ่เนรมิตมาตบท้ายนะครับ อืม ตบท้ายอย่างนี้เลย น่ารักป่ะ น่ารักป่ะ น่ารักนะ อืม ไม่น่ารักก็ต้องบอกน่ารักนะ คุณก็จะบอกว่าไพ่อะน่ารักแกจะไม่รู้ ไพ่เนรมิตบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไง เขาบอกว่า โอ้โห ตัวมันเล็กเนาะ ขออนุญาตนะ มัน มันเล็กแล้วมันไม่พอนะ พื้นมันดำอีกต่างหาก เขาก็จะบอกว่า อ่า นักกลยุทธ์ เขาเป็นนักจอมวางแผนอย่างที่บอกกันแหละ จะทำอะไรแต่ละอย่าง อืม ทันทีทันใด พอมั่นใจแล้วทีนี้เขาจะไม่ช้าแล้วไง ตอนนั้นเขาก็กลัวๆกล้าๆ ตามประสาคนที่อ่อนด้อย เออ งานฝีมือ ตอนนี้เขากำลังทำงานแบบมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆ ส่วนคุณก็ร่ำเรียนหรือคุณก็ตั้งใจทำงานเหมือนกันเห็นป่ะ เห็นป่ะ เอ้ย แล้วไงต่อ โอ้ย The Tower มาทำไมเนี่ย อ๋อ แต่ก่อนความรักของเขามันเตลิดเปิดเปิง เขา รักศักดิ์ศรีมาก เพราะฉะนั้นเขาไม่กลับไปหรอก เขาแค่ เอ่อ ทบทวน ว่าเขายังจะมีความรักที่ดีได้ไหมอ่ะ สุดท้ายท้ายสุด ทรงพลัง กลับมาแล้ว ฮีโร่ของเรา เขาก็คือไปต่อ ส่วนคุณก็อะไรอาวรณ์ เนี่ย มีความรักกี่ครั้งก็เหมือนเดิม ไม่เห็นจะสมหวังเลย เลิกคิด ความรักของคุณจะเติบโต และอีกหน่อยคุณจะได้ใส่ชุดแบบเนี้ย มีลูกกับเขาไง แล้วก็ไปรับประทานอาหารด้วยกัน คุณและเขาเข้ามาด้วยแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เขาก็ดึงดูดคุณ คุณก็ดึงดูดเขา เออ แล้วไพ่ใบจบก็คือ ความสุข พ่อแม่ลูก บูรณาการ เย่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  คุณคือผู้ที่จะได้รับชัยชนะ ส่วนเขาก็คือผู้ทรงอำนาจที่จะดูแลคุณตลอดไปและตลอดกาล วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะจ๊ะ ก็ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญ วันที่สอง ถวายดอกบัววันที่หนึ่ง เที่ยงวันปิดแล้วนะ อืม แผ่นทองนะคะ พระแม่กับป้า วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย